สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการทำรังนกแบบง่ายๆนะคะ ในช่วงโควิดนะคะทำได้เองที่บ้านก็คือจะมีหม้อนะคะ แล้วก็แก๊สปิกนิกแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะต้องเตรียมรังนกก่อนนะคะ ซึ่งรังนกที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นรังเส้นนะคะ เส้นเล็กแบบนี้นะคะ หนึ่งรังเนี่ยเราสามารถทำได้สามถ้วยนะคะ อันดับแรกคือเราต้องเอารังนกเนี่ยค่ะไปแช่น้ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ให้พอเส้นมันอิ่มน้ำอะค่ะ นำเส้นเนี่ยค่ะไปล้างผ่านน้ำอีกประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ส่วนตัวท็อปปิ้งนะคะก็จะมีพุทราแห้ง เก๋ากี้ ส้มจี๊ด สตรอเบอรี่อบแห้ง เบอร์รี่ แล้วก็กีวีค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะก็เปิดแก๊ส ใส่น้ำไปในถ้วยนะคะ ประมาณ ห้า ถ้วยนะคะ รอจนน้ำเดือดนะคะ พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็ เราก็นำน้ำตาลกรวดนะคะ ใส่ลงไป ความหวานแล้วแต่ชอบนะคะ ค่ะ สำหรับที่ใส่ วันนี้นะคะ ก็จะใส่มิกซ์กันเลยระหว่างน้ำตาลกรวดกับน้ำตาลโตนดนะคะ เพื่อจะได้ความหอมของน้ำตาลโตนดด้วย พอน้ำตาลละลายแล้วนะคะ เราก็นำรังนกที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ลงไป ทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ผ่านไป สิบห้า นาทีแล้วนะคะ มาดูว่า รังนก ที่ต้มเนี่ยใสหรือยังนะคะ เราก็ใส่ เก๋ากี้นะคะ ใส่เก๋ากี้ลงไป ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะรังนก ต้านโควิด ยังไงก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อย่าลืมใส่แมสและล้างมือบ่อยๆค่ะ